2,700เหลือ1,100เป็นรองเท้า safety รองเท้า safety กระเป๋า โอ้เยอะมาก AGV มาดูส่วนของ AGV บ้าง นี่ก็บอกว่าสวย ดูหลายก็สวยนะ 9,630 บาทเท่านั้นเอง AGV SJC ต่างๆ ไปดูของเดียวบ้างครับเอาเดียว สวัสดีครับพวกข้อง GREENTEA TV ครับวันนี้เราจะมาร้าน 320SP นะครับวันนี้ผมมาทำรถนะครับ เราไปดูข้างในภายในร้านกันเลยครับ เข้ามาข้างในก็จะมีคาเฟ่อยู่ทางซ้ายมือครับ แล้วก็มี service นะครับ ตรงนี้ขวามือก็มีครับ ก็จะมีประตู auto นะ ฝากไว้กระเป๋า กระเป๋า เหมือนกัน หนัก มีตัวไอ้กาดตรงหัวเข่าไหมครับ
มีค่ะพี่กาดกางเกงใช่ไหม
กาดสวมหัวเข่า ใช่ครับกาดหัวเข่าครับ
ได้ไหม
ราคาดีแฮะ 2,700นี่เหรอ ไม่มีหมวกกันน็อคครับ
ค่ะ
ไม่ใช่กาด
อันนี้มัน
มันเสื้อไม่ใช่หรออันนั้น
พี่แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวดูให้มันมีอยู่
มีชุดการ์ด ต่าง
สต็อกค่ะสต็อก สต็อกขอ กาดสีส้ม กาดกางเกงที่ขายจากลงล่างสามชุดจ้ะ
นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ เบาะรองพืช
ว่าไงจ๊ะ จะรอให้หน่อย กาดกางเกง
การที่ไล่ซอกเหรอ
กางเกง
กางเกงอะไร
กาดกางเกง
ก็ใส่ตรงนี้พี่
กาดใส่กางเกงอันนี้มันมีแต่ไหล
กาดเข่ามี
นี่การกางเกง ไหนหยิบมาดูดิกี่ชิ้น
มีสี่ชิ้นมัน
ไม่ได้ไม่ได้มันเสื้อ
อันนี้มันของมอเตอร์คอร์สปะเนี่ยไม่น่าใช่
จะใส่
อันนี้ก็ เข่า
มีอยู่กาดเข่าที่แยกขายหน่อยกาดเข่ากางเกงยีน อาจจะกาดเข่ากางเกงยีนนะขอสี่ละสองอันจ้ะ ตกที่ให้ วินไม่มีของเติมเลยทำไมเป็นคนแบบนี้
โอ้โหวินอย่างเดียวเลย
ใช่
ในร้านนี้มีแต่วินอย่างเดียว
2,700เหลือ 1,500 บาท นี่เป็นถุงมือ เป็นรองเท้า safety รองเท้า safety กระเป๋า โอ้เยอะมาก นี่ดีเท่ แต่คู่เล็กไปหน่อย นี่อย่างชอบเลย2,700ตัวนี้2,700 3,200ก็จะเป็น รองเท้า safety ของพวกมอเตอร์คอร์สนะ นี่ข้อสั้น โอ้ยน่าจะเป็นหัวทั้งหมดน่าจะเป็นหัวเหล็ก อันนี้สวยว่ะ ตัวนี้ 2,900สวย อ๋อหัวเป็นเหล็ก
หนูจะซื้อแต่ว่าหนูใส่ไม่ได้ ถ้าหนูใส่ได้หนูจะซื้อ
ไม่หรอกอ้วน
อ้วนมันเล็ก
ขามึงโคตรสนุก มัดเชือกให้ดีด้วย
นี่ครับตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับทำไมป้ายไม่ติดราคา อ๋อ9สวยอยู่
2,900
2,000
รวมรถด้วยนะ
นี่สวย ไปดูตัว นี่3,900อย่างสวยมีซิปข้างด้วยนะ ไปดู อะไรอีกเนาะ300กว่า เอาอะไรดีเนาะคิดไม่ออก ไม่เกิดแล้ว อ๋อที่วางหมวก เหลืออีก350 บาท โหนี่อย่างเท่ เขากันน็อกเล็ก เอาไว้ตั้งโชว์ได้ โซนต่อไปนะครับก็จะเป็นโซนของหมวกกันน็อกนะครับเราไปดูหมวกกันน็อกกันดีกว่าครับ จะมีหมวก แบรนด์เยอะแยะมากมายอันนี้อะไร R1 เนี่ยโอ้โห อย่างสวยนี่ 14,000 4,200 KYT ลด 10% จากราคาป้าย นี่ลายนี้ก็สวย โอ้โห350เอาอะไรดีวะ350 บาท350 บาทเอาอะไรดีนะ350 บาท ที่ผมไปโดน ปอกแฮนมาเมื่อกี่เดือนก่อนนะ ที่จบ ร้อย แล้วก็จะมีพวกกาดกลาง ดูก็มีพวกกล่องท้ายครับ อันนี้กล่อง ขนาดกี่ลิตรนี่ใหญ่มากนะ 19,000 56 ลิตร นี่ 4,500 34 ลิตร นี่ตัวที่เท่43 ลิตร โอ้โห นี่มีพวกตะแกรงเหล็กท้ายอะ อีก350 บาทเอาอะไรดีวะ350 โอ้โหยางอย่างเยอะ ครับมาดูเสื้อการ์ดกันดีกว่านะครับ นี่ สีชมพู ตัวนี้ราคานะครับราคา990เหรอเหลือ990เองนะครับ นี่ ราคาน่าโดนมาก คือก็ไม่แรงเลย มีเสื้อ ไว้ขี่มอเตอร์คอร์สนะ เป็นเสื้อยืดแขนยาว นี่เสื้อลงสนามปะอันนี้มันจะลงสนามเอาไว้ฝึก ลงสนามมอเตอร์คอร์สได้ชุด safety น่าจะมีการ์ดคอด้วย วันนี้แบบ เยอะมาก ส่วนไหนต่อดีเนาะ ก็ โซนนี้ดู ถุงมือลด 30% แล้วก็ มันสวย ครับ
เมื่อกี้วอนเขาเรียกวอลเรียก
นี่สวย
ตามหาแอดมินท็อปค่ะ
ดูโซนนี้ แล้วก็จะมีพวกอินเตอร์คอม อันนี้ระวังเท่จังเลย โอ้โหมีอะไรอีกด้วย29,900เลย โอ้โห เป็นหมวกยกคางก็มีนะ แล้วก็โซนนี้จะเป็นหมวกเต็มใบ ราคาย่อมเยาลงมาหน่อย นี่บูธอินเตอร์คอมของเซน่าฮะ นี่เป็นยกคางของ High End นะฮะ HJC นี่ราคาย่อมเยามาหน่อยลด 10% 3,000 กว่า 2,000 นี่เท่จังนะ 3,000 ถ้วน เท่เลยเท่มาก โอ้โหก็ โอ้โห โอ้นี่เยอะมาก 49,000 เหลือ 39,000 จำนวนจำกัดนะฮะ AGV ครับ นี่มาดูส่วนของ AGV บ้างครับ นี่ก็บอกว่าสวย นี่ร้านนี้ก็สวยครับ 9,630 บาทของร้านนี้ AGV HJC ต่างๆนะ โอ้โหนี่ไปดูของเรียวบ้างนะของสาวกเรียว ร้านนี้ก็สวย หมวกมันทรงหมวกนักบินนะนี่ก็ราคาแรงนะ หมื่นกว่า โอ้นี่ ละลานตานะฮะ HJC นะโซนนี้ นี่ 4,500 บาทนะ ก็จะมีอินเตอร์คอมของเซน่า ที่รถถัง นี่ลายของ กันดั้มแน่เลย ฮิปโบล่า กันดั้ม